สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนแวะมาดูต้นพริกของแนนที่ปลูกไว้ ก่อนสงกรานต์นะคะ แนนได้ลงพริกไว้ แล้วก็วิธีการดูแลพริกนะคะ ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้พริกติดลูกเยอะแล้วนะคะ ติดดอกออกผลเยอะแล้ว แล้วก็สวยด้วยเขียวจัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าแนนบำรุงน้องไปตอนก่อนสงกรานต์หนึ่งสัปดาห์นะ ก็คือใส่ปุ๋ยขี้ไก่คลุกนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เจอคลิปนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่แนนทำการบำรุงนะคะ สามารถเข้ามาสืบค้นหรือว่าเข้ามาศึกษาได้ที่ช่อง YouTube ของแนนนะคะ อันนี้คือกลุ่มของพริกที่แนนปลูกเนาะเนี่ยค่ะ เขียวมากเลยกลับมาน้องสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดลูกเยอะเลย ตัวนี้เป็นพริกจินดานะคะ สวยมากนะคะ มาถ่ายทำให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกในกระถางสิบนิ้วนะคะ ทุกคน สวยงามมากมาย เอาผักสวยๆมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นพริกงาช้างนะคะ ทุกคน ดกมากนะ พริกงาช้างเนาะ เนี่ยค่ะ สวยเลยนะคะ อู้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่แนนทำการเพาะพริก แนนจะเพาะจากเมล็ดสดก็คือเด็ดลูกแดงๆจากต้นแบบนี้ แล้วก็แกะเอาเมล็ดแล้วก็ปลูกลงในถาดหลุมนะคะ เมื่อได้ขนาดที่โตเต็มโตโตแบบมีใบแท้ประมาณ สองถึงสาม ใบแล้ว แนนถึงจะแยกปลูกลงในถุงนะคะ หรือว่าปลูกลงในกระถางค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผักสวนครัวที่แนนเก็บไว้ที่สวนนะคะ ตัวนี้เป็นมิ้นท์นะคะ เป็นมิ้นท์แล้วก็มีโหระพานะคะ ตอนแรกน้องเขาไม่สวยนะคะ เวลาที่น้องไม่สวยแนนทำยังไงใช่ไหมคะ อันนี้แนนตัดยอดเลยนะคะ นี่คือเห็นไหมคะ ร่องรอยของการตัดยอดเสร็จเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ อู้สวยมากๆเลย อันนี้คือกลุ่มของผักขะแยงแล้วก็ผักแพรวนะคะ ผักแพรวก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าต้นเขาสูงชะลูดหรือว่าไม่สวยแล้วนะคะ อย่าปล่อยให้ต้นสูงนะคะ แนนตัดเห็นไหมคะ ใช้กรรไกรหนีบตัดออกไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ รวมถึงกลุ่มของนี่ผักขะแยงสวยมากนะ หน้าฝนนี่ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนสวยงามนะคะ แล้วก็จิงจูฉ่ายแมงลักก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผักฝั่งนู้นกันค่ะ นี่ตัวนี้เป็นกลุ่มของกระเพรานะคะ กระเพราแมงลัก อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าต้นเขาสูงหรือว่าติดดอกไม่สวยแล้วนะคะ แนนก็ทำการใช้กรรไกรตัดให้เขาสั้นไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ให้เราสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นการทำสาวเขานะคะ แล้วก็ช่วยให้เขาสับอ่าผลัดเซลล์ใหม่นะคะ ผลัดเซลล์ใหม่สวยๆเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ปลูกแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นบริเวณกลางแจ้งนะคะ ที่แนนปลูกนะคะ เป็นบริเวณกลางแจ้งเนาะ ตรงบริเวณหน้าสวนนะคะ สวยมากมายเลยนะคะ พริกกำลังแบบว่าติดดอกออกผลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน อู้ อันนี้ในสวนนะคะ ในโรงเรือนของแนนนะคะ ทุกคนดูนี่ ความอลังการงานสร้างนะคะ ตัวนี้คือพริก ขี้หนูนะคะ เป็นพริกขี้หนู อ่า หรือว่าพริกกะเหรี่ยงนะคะ แนนเก็บเม็ดสดมาแล้วก็ทำการ ขยายพันธุ์โดยการ แกะเมล็ดนะคะ แล้วก็ใส่ในพีทมอสนะคะ ทุกคนสวยงามมากมาย ตัวนี้แนนทำก่อนที่จะกลับบ้านต่างจังหวัดในช่วงสงกรานต์นะคะ ตอนนี้แนนกลับมาหนึ่งสัปดาห์ทุกคนดู ใบสวยแบบต้นแข็งแรงสุดๆ แล้วสวยมากๆนะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยค่ะ แนนปลูกขึ้นช่ายนะคะ เดี๋ยววิธีการทำการเพาะขึ้นช่ายลงในถาดหลุม ให้งอกสวยๆแบบนี้แนนทำให้ดูนะคะ แนนทำให้ดูเลย อ่า คลิปก่อนหน้านี้มีนะคะ เดี๋ยวแนนตัดต่อเสร็จแล้วแนนจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูแบบเต็มๆนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ สวยมากมายนะ รวมถึงกลุ่มของสลัดที่แนนทำการแยกปลูกนะ ตอนนี้ผักสลัดของแนนสวยงามมากนะคะ สำหรับกลุ่มของ Red Oak สีของเขาจะไม่แดงเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ฟ้าปิดนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องเขาได้รับแสงแดด น้องเขาจะมีสีที่ อ่ะ แดงมากกว่านี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้ อ่า ต้นกล้าสายพันธุ์นี้ ต้นกล้าเขาจะใหญ่แล้วก็โตมากๆนะคะ อันนี้แนนลงในถาดหลุมขนาด ห้าสิบ ห้าสิบ หลุมต่อถาดนะคะ เขาจะเป็นถาดหลุมที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เพียงพอต่อการให้อาหารนะคะ สำหรับดินในการเพาะกล้าแนนได้ทำไว้แล้วนะคะ แนนทำวิธีการ อ่า ผสมดิน ใน ใน มูล อ่า ในขี้ไก่นะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนให้กับเพื่อนๆดูแล้ว ใครอยากเห็นนะคะ คลิปนี้แนนเคยลงไว้แล้วเนาะ แต่ถ้าหาไม่เจอทักหาแนนนะคะ ทุกคน สวยงามมากนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้เป็น cos เนาะ mini cos นะคะ ถ้าต้นเล็กจะเป็น mini cos ค่ะ แต่ถ้าเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้จะเป็น butterhead นะคะ ส่วนกลุ่มนู้นจะเป็น red oak นะคะทุกคน แล้วก็สวยๆตัวนี้นะคะ อันนี้คือกลุ่มของ ผักสลัดที่แนนได้ลงกระถางแล้วนะคะ จะสวยๆเลยนะ เริ่มจากตัวนี้เป็น butterhead นะคะ Red Batavia ค่ะ แล้วก็สลัดแก้วนะคะ หรือว่า อ่า ตัวนี้ผักกาดแก้วนะคะ ผักกาดแก้วหรือสลัดแก้วนะคะ หรือฟินเล่เนาะ ฟินเล่ แล้วก็กลุ่มของ cos นะคะ ที่ลงกระถางไว้เพื่อนๆดูนะคะ รวมถึง celery ที่ลงถุงแล้วนะคะ เวลาที่ต้นแล้วเขาเริ่มมีใบแท้แล้ว เดี๋ยวแนนแยกลงถุงแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากได้น้องนะคะ เดี๋ยวแนนแยกปลูกให้นะคะ แล้วก็รวมถึง green อ่า red oak นะคะ red oak แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็น อ้อ อันนี้เป็นกาดแก้วนะคะ ผักกาดแก้ว สวยงามมากมายนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ งามๆนี่เป็นตัวนี้เป็น Red Cos นะคะ ทุกคนต้นกล้าของ Red Cos ซึ่งแนนได้ลงไว้ให้เขาโตแล้วแนนถึงจะแยกปลูกลงในถุงนะคะ ตัวนี้เป็นฟิลเล่นะคะ สวยมากเลยเนาะ ให้เขาได้รับแดดนะคะ ตอนนี้เริ่มจะเริ่มเหลืองแล้ว เพราะว่าอาหารหมดแนนต้องแยกปลูกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคอสนะคะ ทุกคนเป็นคอสสวยมากมายนะคะ คอส แล้วก็ อันนี้เป็นขึ้นช่ายที่แนนลงปลูกเจอฝนไปนะคะ เมื่อคืนนะคะ แต่ตัวนี้แนนเก็บไว้ในโรงเรือนเนาะแนนเพิ่งย้ายมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเรดคอสสวยงามมากมายทุกคนสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น อ่า Red Rabbit นะคะ Red Rabbit สวยมากเลย เป็นผักกาดแก้วสีแดงนะคะเอ้ยไม่ใช่ผักกาดแก้วสิกาดผักกาดหอมแดงนะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือผักกาดหอมแดงนะคะทุกคน สวยงามนะคะเดี๋ยวแนนจะปลูกลงใน กระถางให้ดูกันนะคะเดี๋ยวใครชอบการปลูกผักสลัดอย่าลืมติดตามไว้นะคะเดี๋ยวแนนจะลงเป็นคลิปให้ดูนะคะทุกคนส่วนกลุ่มนี้สวยงามอลังการนะคะของแถมนะคะก็คือแนนให้ดูนะคะอันนี้คือกลุ่มของเคลนะคะที่แนนปลูกในสวนของแนนนะคะเคล Scarlet Kale นะคะ Dino Kale นะคะสวยๆแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะสวยมากนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นหยิกสีเขียวนะคะตัวนี้แนนมีจำหน่ายในสวนนะคะถ้าใครอยากได้ทักข้อความของเพจจิดาภานะคะ ให้ทุกคนสามารถทักข้อความเพจได้เลยสวยงามมากนะคะเนี่ยค่ะ อลังการมากนะคะตัวนี้จะมีเยอะนะคะในสวนของแนนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปของแนนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแนนจะถ่ายทำคลิปของเคลให้กับเพื่อนๆดูนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ